ครับผมบังสร พิศแลงามลูกหลานคนนครนะครับ วันนี้มาร้านบังวิโรจน์หรือว่าบังเบาแล้วพลาดไม่ได้นะครับ ในการทำขนมของบังสรนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าฝีมือจะออกมาอย่างไรติดตามมาดูเลยนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าขนม ถังแตกนะครับ มาดูว่าถังของบังสรจะแตกหรือไม่นะครับ มาเลยนะครับ มีแป้งนะครับ นี่คือแป้งที่ว่าทางร้านเขาผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวบังสรจะมาสาธิตวิธีการทำโดยฝีมือของบังสรเองนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเทแป้งลงไปก่อนนะครับ กินได้ไม่ได้มาเลกัน เยอะไหมไม่รู้ นะครับเทแป้งเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กระจายให้ทั่วนะครับ กระจายให้ทั่ว ได้ไหมนี่แป้งเหรอ ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน นะครับ แล้วก็รอให้แป้งขึ้นแป๊บหนึ่งแล้วก็ใส่ มะพร้าวอยู่ไหนแล้ว อ๋อติดแป้งก่อนใช่ไหม โรยแป้งนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่มะพร้าวนะครับใส่มะพร้าว นะครับ ใส่ไส้มะพร้าวนะครับ นี่คือ ฝีมือบางสอนนะครับ ไม่ได้เหมือนกับตัวจริงนะครับ แต่พอจะกินได้ไหมมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ใส่ไส้มะพร้าวแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วย
ตาล
งานะครับ ตามด้วยงานะครับ มาดูสีสันนะครับ มาดูหน้าตานะครับ ว่าสวยไหมครับ ดูหน้าตานะครับ นี่คือฝีมือบางสอน เดี๋ยวจะกินได้ไม่ได้มาลุ้นกันนะครับ ปิดฝาไว้นะครับสักพักหนึ่ง
ฟัง ใส่น้ำตาลด้วยครับใส่น้ำตาลด้วย
อ๋อลืมใส่น้ำตาล
นี่น้ำตาลอยู่ข้างหน้านะครับ
ลืมใส่น้ำตาลนะครับโรยน้ำตาลนิดนึงนะครับโรยน้ำตาลเพื่อให้เกิดความหวานนะครับ บังสรทำเองกินเองนะครับทำเองกินเองไม่ได้ให้ใครกินนะครับเพราะคนอื่นกินไม่ได้ นะครับ มาดูนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก3 นาทีแล้วก็มาเปิดดูนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับมาดูได้เลยนะครับ หน้าตาฝีมือบางสอนนะครับ สวยไหมครับ รูปร่างหน้าตาก็พอจะไปได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะกินได้ไหมนะครับ มาดูกัน ดูเหมือนมืออาชีพเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเละไหมนะครับ มาดู นะครับ พอจะออกงานกับเขาได้ไหมนะครับ โอ้โหสวยเหมือนกันนะครับ นี่ครับฝีมือบางสอนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เกือบจะได้เรื่องแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้เรื่องเหมือนเดิมนะครับ บังสอนเป็นแรงงามลูกหลานคนๆยังไม่ไหวเหมือนเดิมขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมบังเบาวิโรจน์มานะครับ ให้ขนมมา10 กว่าปีเลยนะครับ อยากจะให้มาลองกินครับตอนนี้ วิ่งงานอยู่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่งานเปรต ตรงกำแพงเมืองริโคเขานะครับถ้าว่ามาแล้วก็แวะนะครับแวะทักทายกันได้ครับ